ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 14 ตุลาคม พศ 2564 ตรงกับวันพระครับผมวันพฤหัสขณะนี้ก็เวลาประมาณ 6 นาฬิกาครับวันนี้ผมจะมาผัดปลาหมึกครับเครื่องปรุงก็มีนี่ครับปลาหมึกครึ่งโลครับผมอันนี้ก็กระเทียมตำแล้วก็พริกขี้หนูเม็ดเขียวมันเยอะฮะตามละเอียดน้ำปลาผงชูรสครับผมต้นหอมครับหัวต้นหอมแยกกันอันนี้น้ำมันพืชครับผมเอาครับคุณผู้ชมครับผมเริ่มสายแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ผมใส่น้ำมันไว้แล้ว แล้วก็ใส่กระเทียมไปเลยครับผม นี่ครับผม น้ำมันน้อยไปหน่อย เราก็เติมไปครับผม นี่ครับ ครับก็ผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วคุณผู้ชม อันนี้ก็ที่คลิปก่อนๆก็มีนะผัดปลาหมึกครับแต่ว่าอันนั้นมันเป็นคลิป ที่ผมทำไว้นานแล้วแล้วก็เราใช้ปลาหมึกเป็นตัวครับแต่นี้เราใช้ปลาหมึกเป็นที่เขาหั่นมาแล้วเป็นแว่นๆ แล้วเขาก็แช่แข็งมาถามว่ามันสดไหมมันก็ความสดมันก็จะสู้เป็นตัวกันไม่ได้ครับแต่ผมก็ซื้อมา ครับผม ก็เลยวันนี้ไม่ได้ทำอะไรใส่บาตรครับผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วด้วยคุณผู้ชม ก็ถ้าติดตามผมก็ รบกวนติดตามกันไปนานๆครับ ผมก็จะ มาทำเอาแล้วครับใส่เลยครับ ไฟเราไม่เอาไฟแรงนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟอ่อนๆครับคุณผู้ชม นะครับ เราไม่ใช้ไฟแรงครับ แต่ถ้ามันอ่อนไปตอนนี้เมื่อตอนเจียวกระเทียมเมื่อกี้เราอย่าใช้ไฟแรงครับผมใช้ไฟอ่อนๆอยู่ฮะเห็นไหมฮะ แต่ถ้ามันตอนนี้มันอ่อนไปเราก็เร่งขึ้นมาได้แล้วครับเพราะว่า มันผ่านขั้นตอนการเจียวกระเทียมแล้ว โอ้กระเทียมขึ้นหอมเลยคุณผู้ชม คงไม่ต้องใส่ผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องใส่น้ำนะเพราะน้ำมันน่าจะออกจากปลาหมึกแล้ว ครับผม ใส่ไปเลยพริกครับผม ผมคนชอบเผ็ดผมใส่พริกเยอะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเผ็ดก็อย่าใส่พริกเยอะครับ เดี๋ยวเราก็ดูว่าน้ำมันออกไหมแต่ผมว่ามันออกแล้ว ถ้าไม่ออกเราก็ต้องเติมน้ำไปนิดนึงครับผม น้ำมันมีอยู่แล้วคุณผู้ชมจากปลาหมึก มันออกแน่ๆเลยครับผม ทีนี้เราก็ใส่หัวหอมที่เราแยกไว้นะฮะลงไปครับผม มันจะได้หวานครับ เพราะหัวหอมมันจะแข็งหน่อยมันจะ สุกยากนิดนึงคือยากกว่าใบใส่แป๊บเดียวก็ลงได้แล้วครับ ต้นมันจะสุกยากนิดนึง จะมีน้ำไหมเอ่ย เราลองดูคุณผู้ชม น้ำเดี๋ยวผมใส่น้ำปลา ลงไปก่อน น้ำปลาครับ เห็นไหมคุณผู้ชม หอมแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ตามด้วยผงชูรสครับออกแล้วนะฮะคุณผู้ชมพอใส่น้ำปลาไปน้ำเริ่มมาเลย ตามด้วยผงชูรสครับ นี่ครับผม เนี่ยครับคุณผู้ชม มันก็ ออกอยู่แล้วครับ น้ำมาเลยฮะ ถ้าเราใส่น้ำไปมันก็จะโจ๊กใหญ่เลย น้ำก็จะเยอะเกินเราไม่ได้ต้มฮะเราผัดปลาหมึกครับ ผมผัดไปด้วยถือกล้องไปด้วย ไม่ได้มีขาตั้งกล้องอะไรนะครับผมมันก็ ภาพก็อาจจะสั่นๆนิดนึงคุณผู้ชม แล้วก็ เราก็รอแป๊บหนึ่งครับ ปลาหมึกนี่สุกไม่ช้าครับคุณผู้ชม เนี่ยนะน้ำออกบานเลยไหมนะคุณผู้ชม นะครับถ้าเราเติมน้ำก็เจิ่งใหญ่เลยครับเดี๋ยวใส่ต้นหอมอีกพอใกล้ปลาหมึกใกล้สุกเราก็ใส่ต้นหอมไปที หอมมากเลยคุณผู้ชม หอมต้นหอมกับพริกแล้วก็กระเทียมเจียวอ่ะ แล้วก็กลิ่นของปลาหมึกก็ขึ้นมาด้วยครับผม ปลาหมึกนี้สุกไม่ยากครับ ปกติผมจะปิดฝาอบนี่ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ปิดครับผม แต่ไม่ปิดก็ไม่มีปัญหาครับสุกไม่ยากอยู่แล้ว เนี่ยก็ใกล้สุกแล้วคุณผู้ชม สุกแล้วล่ะครับเนี่ย ต้นหอมผมเยอะเพราะว่าไม่เป็นไรหรอกต้นหอมเรายุบอยู่แล้วคุณผู้ชม ยังไม่หมดฮะ ใส่เข้าไป เรามีต้นหอมเยอะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะนี่เลยเดี๋ยวก็ดูนะคุณผู้ชมมันก็ยุบครับผมต้นหอมมันยุบอยู่แล้วฮะ แล้วก็กดให้ยก ก็เรียกว่าผัดปลาหมึกกับต้นหอมครับ เนี่ยก็ใกล้เสร็จแล้วคุณผู้ชม ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะ อันนี้วันนี้ผมทำตรงๆเลยไม่มีการตัดต่อคลิปเลยครับผม นะครับคุณผู้ชม นะฮะยุบแล้วนะฮะ ต้นหอมยุบไปหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชม สุกแล้วครับ กับผัดปลาหมึกกับต้นหอมเรา ใช้ได้เดี๋ยวก็ ลงได้ครับปิดไฟได้แล้วคุณผู้ชม นะฮะ เรียบร้อยครับ ก็ยังไง ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็นานหน่อยครับพอผมจะทำคลิปทีนึงคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีมันมีกับข้าวแล้วไม่ค่อยได้ทำครับบ้านน้าให้มาบ้างบางทีผมก็ไปซื้อสำเร็จรูปมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วผมกินกับข้าวไม่เปลืองอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ทำวันนี้เผอิญจะผัดใส่บาตรด้วยครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วอันนี้ครับตักใส่จานร้อนๆเดี๋ยวก็เอานำไปใส่ถุงแล้วใส่บาตรครับผมวันนี้วันพระครับ ก็ผมจะใส่เฉพาะช่วงเข้าพรรษาครับถ้าออกพรรษาแล้วเดี๋ยวก็วันพระหน้าก็ออกพรรษาแล้วครับ ก็ถ้าออกพรรษาแล้วก็คงไม่ค่อยได้ใส่อะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมใส่ได้ก็ดีนะ นี่ครับ ไม่มีพริกแดงเลยถ้ามีพริกเหลืองก็ดีนะเนี่ยคุณผู้ชม นี่ผมไม่มีพริกเหลืองนะไม่ได้ซื้อมาครับ นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ มาแล้วครับผม